เรามาดูกันน้องกรคำเดียวอีกไหม ตอนนี้ตีสี่ครึ่งแล้ว กร กร น้องกร ตีสี่ครึ่งแล้วครับ เริ่มรู้สึกตัวแล้วเริ่มรู้สึกตัวแล้วดูนะเด็กคนนี้ คำเดียวไหม เริ่มบิดตัวแล้ว พรุบพับเลยแหละ เฮ้ยคำเดียวอะ เห็นไหมนี่ แต่ไม่เห็นหน้าเห็นหลังหันมาทางนี้หน่อยยิ้มให้แฟนคลับหน่อย ยิ้มแล้วลุกเลยมันจะเบา อ่ายิ้มแล้วลุกเลยครับเบา จะเบานะ อย่าไปเข้าสมาธิตอนนี้ต้องรีบลุกไป เข้าห้องน้ำเลยชนะมันเลยครับป่ะแล้วค่อยมานั่งสมาธิ เก่งมากเลยเนี่ย อ่าโอ้โหคำเดียวตัวอย่างนี่เด็กตัวอย่าง เด็กตัวอย่างเห็นไหม เด็กตัวอย่างที่ดีหันมายิ้มมา โอเคเลยเก่งมาก อย่าไปสร้างบารมีด้วยกันต่อนะ ยิ้มให้แฟนคลับสวยๆหน่อยโอเควันนี้คะแนนนอนอิ่มยิ้มลืมตานี่คะแนนเจ๋ว